สำนักงานกกพประกาศผลชนะเลิศในโครงการคลิกไอเดียพลิกชุมชนโรงเรียนลาดยาววิทยาคมโชว์ไอเดียสุดเจ๋งคว้ารางวัลชนะเลิศเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆค่ะที่ให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ได้มาแสดงออกซึ่งความคิดสร้างสรรค์กันค่ะสำหรับโครงการคลิกไอเดียพลิกชุมชนภายใต้แนวคิดชุมชนพัฒนายั่งยืนโดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานโดยกองทุนพัฒนาไฟฟ้าค่ะซึ่งในโครงการนี้มีเยาวชนคนรุ่นใหม่ร่วมส่งผลงานคลิปวิดีโอเสนอความคิดสร้างสรรค์ในการพัฒนาชุมชนความยาวไม่เกินห้านาทีภายในงานรอบตัดสินค่ะยังได้รับเกียรติจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิมาร่วมในการตัดสินไม่ว่าจะเป็นโหน่งวงธนงค่ะผู้บริหาร The Standard ต้อมอนิรุธครีเอเตอร์ค่ะโซนพิรวัตรมาร์เก็ตเตอร์ค่ะและดรอัชกาศรีบุญเรืองกรรมการกำกับกิจการพลังงานค่ะโดยผลการตัดสินรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะได้แก่ทีม แอล ดับเบิลยู The Deliverer จากโรงเรียนลาดยาววิทยาคมค่ะรับทุนการศึกษาจำนวน หนึ่งแสน บาทและทุนสำหรับจัดทำโครงการมูลค่า สองแสน บาทพร้อมโล่รางวัลค่ะโดยสามารถติดตามการประกาศผลย้อนหลังค่ะได้ที่ Facebook คลิกไอเดียค่ะ
โครงการคลิกไอเดียพลิกชุมชนนะคะก็เป็นโครงการหนึ่งของสำนักงาน กำกับกิจการพลังงานนะคะที่ ดำเนินการขึ้นมาก็เพื่อที่จะส่งเสริมนะคะการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนโดยเฉพาะชุมชนที่อยู่รอบ โรงไฟฟ้านะคะโดยอาศัยเงินจากกองทุนพัฒนาไฟฟ้ามาทำโครงการนี้นะคะแล้วเราก็มองเห็นว่าเราก็อยากส่งเสริมให้เด็กนักเรียนนักศึกษานะคะได้มีโอกาสที่จะเรียนรู้แล้วก็มีส่วนร่วม ในเรื่องของการพัฒนาชุมชนในเรื่องของการที่จะพัฒนาความรู้ความสามารถนะคะโดยเฉพาะเราเน้นในเรื่องของการสร้างคลิป มาเพื่อที่จะ แสดงถึงความคิดนะคะในเชิงสร้างสรรค์ว่าเขาจะพัฒนาชุมชนอย่างไรนะคะซึ่งเราก็มีการออกไปทำรถโชว์นะคะทั่วประเทศที่เรามีสำนักงานเขตอยู่ สิบสาม แห่งทั่วประเทศเพราะอยากจะให้โอกาสทั้งประเทศนะคะเด็กๆทั่วประเทศได้ได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการนี้ซึ่งก็ปรากฏว่ามี เด็กนักเรียนนักศึกษา มาเข้าประกวดทั้งหมดเนี่ยเก้าสิบหกโครงการด้วยกันนะคะ แล้วก็ได้ผ่านการคัดเลือก มา สิบสาม โครงการในวันนี้นะคะ ซึ่งกว่าจะมาถึงวันนี้ก็ได้มีโค้ชนะคะทั้งด้านการตลาดในด้านการประชาสัมพันธ์ไปช่วยแนะนำด้วย เพื่อที่จะให้พัฒนาในการทำคลิปและไอเดียนะคะวันนี้ก็มีทั้งหมด สิบสาม โครงการที่มาประกวดกันนะคะ ซึ่งเราก็จะเน้นด้วยว่าโครงการที่ชนะประกวดเนี่ยก็อยากจะเห็นว่าสามารถเอาไปพัฒนาชุมชนได้อย่างแท้จริงนะคะก็มีการให้รางวัลด้วยนอกจากให้รางวัลนักเรียนนักศึกษาในเรื่องความคิดแล้วเนี่ยก็จะมีเงินนะคะให้อีก สองแสน บาทเพื่อที่จะไปทำให้เกิดผลจริงๆค่ะ ก็คิดว่าก็เป็นการที่กระตุ้นให้ เด็กๆนะคะทั้งนักเรียนนักศึกษาหรือจริงๆเราบอกว่า ไม่ไม่ใช่นักศึกษาก็ได้เพราะอายุ สิบหกถึงยี่สิบห้า ปีขึ้นไปก็สามารถมาร่วมได้นะคะก็จะเป็นการทำให้มีความรู้ความเข้าใจแล้วก็ช่วยประชาประชาสัมพันธ์นะคะบทบาทของกองทุนพัฒนาไฟฟ้าด้วยค่ะก็เท่าที่เราคุยกับโค้ชนะคะแล้วที่เราได้เห็นการนำเสนอของน้องๆก็เห็นว่ามีความสามารถมากนะคะและโครงการก็ดูแล้วสามารถที่จะเอาไปดำเนินการได้ทั้งนั้นแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อชุมชนอย่างแท้จริงนะคะเพราะฉะนั้นโครงการที่เลือกมา สิบสาม โครงการนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นโครงการที่ ใช้ได้จริงๆ กรรมการคง มีปัญหานะคะในการที่จะตัดสินว่าจะให้ใครชนะเลิศค่ะ เราดูทั้งในเรื่องแนวความคิดนะคะความคิดสร้างสรรค์น่ะว่า รวมทั้งถึงในเรื่องของการนำความคิดเนี่ยไปพัฒนาชุมชนหรือให้ให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะแล้วก็ มองว่าจะต้องทำได้จริงตามกำหนดเวลาด้วยนะคะและท้ายสุดก็คือจะต้องสะท้อนถึงภาพลักษณ์ของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะคะรวมทั้งสำนักงานด้วยเนี่ยนะคะเพราะเราก็อยากจะให้ โครงการนี้ได้มีโอกาสที่จะประชาสัมพันธ์บทบาทของสำนักงานและกองทุนพัฒนาไฟฟ้าด้วยไปในคราวเดียวกันนะคะค่ะ